สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะเมย์จะพาเพื่อนๆมาทำแพทเทิร์นเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ เราไปดูวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อคลุมตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเสื้อข้างในตัวนี้นะ กับกางเกงตัวนี้เมย์ก็ทำเหมือนกันนะคะ เมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ คลิปนี้เราไปดูแพทเทิร์นของเสื้อคลุมตัวนี้กันเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้เข้ามา10เซนนะคะ ขีดเส้น เส้นนี้ไม่ให้เป็นเส้นกลางหน้า วัดจากริมกระดาษข้างบนลงมาอีก10เซน ขีดเส้น เส้นนี้ไม่ให้เป็นเส้นคอ จากคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้า ขีดเส้นเป็นเส้นเอว ยาวหน้ามี34เซน เอวกับคอแบ่งครึ่งเป็นเส้นอก อกกับคอแบ่งครึ่งเป็นบ่า เอววัดลงมา20เซนแบ่งครึ่งที่10เซน20เซนเป็นสะโพกล่าง10เซนเป็นสะโพกบน เรามาดูคอนะคะ รอบคอ36เซนหาร6เท่ากับ6วัดจากกลางหน้าเข้าไป6เซน เมขีดขึ้นมาอีก7เซนแบ่งครึ่ง7เซน ขีดเส้น ไหล่เมทำที่14เซน ครึ่งอกห่าง แบ่งครึ่งไหล่ ขีดเส้นเราจะทำเกล็ดไหล่ รอบอก84เซนเอา84มาหาร20ได้ 4.2 ทำเกล็ดไหล่กว้าง 4.2 พับเกล็ดไหล่ ขีดไหล่ยาวที่14เซนเหมือนเดิม บ่าหน้า ไม่เอาบ่าหน้าหาร2ได้16บวก1 17เซน ติ๊กไว้ที่17เซน รอบอก 84 เมบวกหลวม 8 เซนได้ 92 92 หาร 4 ได้ 23 ชิ้นหน้าเมบวก 1 เซนได้ 24 ชิ้นหลังเมลบ 1 เซนได้ 22 จากกลางหน้าวัดออกไป 24 มาดูสะโพกล่าง รอบสะโพก 90 บวกหลวม 8 เซน ได้ 98 98 หาร 4 ได้ 24.5 หน้าหลังทำเท่ากัน วัดออกไปที่ 24.5 ขีดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหน้า มีพับกระดาษ มาร์กตำแหน่งตรงนี้ เพื่อขีดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหลัง ขีดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหลังตามรอยที่เรามาร์กไว้ ขีดเส้นสะโพกออกมาอีกหน่อยค่ะ วัดตะเข็บข้างชิ้นหลังมาให้ได้ 24.5 เซน เมย์ขอตัดกระดาษส่วนเกินออกนะคะ มันชิ้นใหญ่เกิน มาค่ะ มาดูอกนะคะ วัดออกไปที่ 22 เซน ขีดเส้นตั้งฉาก จากเอวขึ้นไปถึงข้างบนค่ะ เป็นยาวหลังของมี 39 เซน วัดตำแหน่ง 39 เซนเข้ามาเป็นคอหลังที่ 6 เซน สูงขึ้นไป 2 เซน เมย์แบ่งครึ่งเส้นนี้ ไหล่เมย์ทำที่ 14 เซนเท่ากัน แบ่งครึ่งไหล่ บ่าหลังเมย์ทำที่ 18.5 โค้งวงแขน ขีดเอวกับสะโพกล่างเชื่อมกัน มาดูเกล็ดค่ะ เมย์วัดเข้ามา 8 เซน ทำเกล็ดกว้าง 2 เซน ความยาวเกล็ดต่ำจากสะโพกบนลงมา 4 เซน ขีดเกล็ดชิ้นหลัง ขีดเกล็ดตรงเอวเชื่อมไปหาไหล่ ความยาวเกล็ดไม่เกินเส้นอก ตะเข็บข้างไม่วัดเข้ามา 2 เซน กลางหน้าวัดเข้ามา 8 เซน ทำเกล็ดกว้างที่ 2 เซน ความลึกเกล็ดต่ำจากสะโพกบนลงมา 2 เซน ขีดเกล็ด โค้งตะเข็บข้าง เมย์ขอปรับวงแขนลงมาอีก1เซน วัดจากเส้นอกลงมา1เซน ขีดตั้งฉากที่เส้นตะเข็บข้าง โค้งวงแขนใหม่ ความยาวของตัวเสื้อเมย์วัดจากสะโพกล่างลงมาอีก4นิ้ว ขีดเส้นความยาวของตัวเสื้อ ขีดตรงลงมาค่ะจากกลางหลัง ตะเข็บข้าง ปลายเกล็ดขีดตรงลงมา จากความยาวมีวัดลงมาอีก 1.5 นิ้ว ตัดตะเข็บข้าง ชิ้นหน้า ตัดตะเข็บข้างชิ้นหลัง ตรงกลางหน้าตรงเอวนะมีวัดออกมาอีก8เซนเพื่อทำป้าย ข้างคอตรงนี้วัดเข้าไป2เซน ขีดเชื่อมกันตรงข้างคอกับตำแหน่งป้ายที่เอว จากสุด2เซนมีวัดขึ้นไปอีก2เซน เป็นแนวพับปก เมย์ขอตัดแยกกระดาษ โดยตัดแยกเกล็ดของชิ้นหน้า ตรงนี้วัดออกไป8เซน ขีดเส้นตรง ปิดเกล็ดไหล่ ตัดรอบวงแขน ตัดเส้นไหล่ เอาไหล่ชิ้นหน้าชิ้นหลังมาประกบกันแปะสกอตเทปไว้ ตัดรอบวงแขนแล้วก็วัดรอบวงแขนเสื้อไว้นะคะ คอหลังมีวัดลงมา1เซน โค้งคอหลัง วาดรูปปกตามชอบค่ะ ตรงนี้อยากได้ปกใหญ่ปกเล็กปกยังไง ตรงนี้เพื่อนๆวาดตามชอบได้เลยนะคะ ของเมย์คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ พับเส้นแนวพับปก เส้นที่เราวัดขึ้นไป2เซนนะ เรียบร้อยกลิ้งปกที่เราวาดไว้เมื่อสักครู่ออกมา คลี่กระดาษออก แต่งปกตามรอยกลิ้ง แต่งปกให้สวยงามนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นจริงที่เราจะใช้แล้วตรงไหล่นะคะ มีขีดเชื่อมออกไปตรงนี้แล้วมีวัดคอหลังค่ะว่าได้เท่าไหร่ มาชนที่ไหล่ คอหลังชนไหล่นะคะ ได้ 8.5 เซน ไหล่ตรงนี้วัดออกไปอีก 8.5 เซนเหมือนกัน 2 เส้นนี้ต้องเท่ากันนะคะ ขีดตั้งฉากขึ้นไป เมย์ใช้ 8 เซนวาดรูปปก เมตัดปกนะคะ ตัดถึงตรงคอหลังเท่านั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะก๊อปปกค่ะ ตัดคอหลัง มาติดที่ไหล่ หยุดนะ เอากระดาษมาเสริมค่ะ แปะสกอตเทปไว้ ลอกปกที่เหลือ ลงบนกระดาษที่เราเสริมไว้ ตัดตามรอยกลิ้ง นี่นะคะ ยกปกขึ้นมาค่ะ ตัดตามรอยกลิ้งนะเพื่อนๆ พอถึงไหล่ปุ๊บ เราก็ตัดปกยาวมาเลย ปกชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปก๊อปเพิ่มเติม แต่มาดู ตัวเสื้อก่อน ตัดแยกที่ไหล่ ตัดกลางหลัง ตรงนี้นะ ตรงความยาวมีวัดลงมาอีก 1.5 นิ้ว ตัดกระดาษส่วนเกินออก พับความยาวของตัวเสื้อ ตัดกระดาษที่มันเลยออกมาตรงนี้นะ ตัดออกไปเลย ตัดแยกแพทเทิร์นชิ้นหลังที่เกล็ด ตัดยาวจนถึงไหล่ แพทเทิร์นชิ้นหน้าเราตัดแยกที่ไหล่ ตัดเกล็ดไหล่ออกให้เรียบร้อย มาร์กตำแหน่งรอยต่อปก ตัดชิ้นหน้ายาวลงมาเลย จากชายเสื้อไม่วัดลงมาที่นิ้วครึ่ง ขีดเส้น ตัดกระดาษส่วนเกินออก พับตรงความยาวเสื้อขึ้นไปค่ะ แบบนี้ ถ้ามีกระดาษส่วนเกินให้ตัดออกนะคะ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกัน ตัดกระดาษส่วนเกินออกที่ตะเข็บด้านข้าง เรียบร้อยเรามาก๊อปปกค่ะ เอาปกนะ มาต่อกระดาษ ตัดปก คลี่ปกออกมาได้แบบนี้ มาดูแขนค่ะ ขีดเส้นขวางกับเส้นตรงขึ้นมาแบบนี้ รอบวงแขนแพทเทิร์น 43 เซนเมเอามาหาร 3 ได้ 14.3 ติ๊ก 14.3 ไว้ ขีดเส้น เส้นนี้เป็นเส้นฐานแขน 43 หาร 2 จะเท่ากับ 21.5 ขีดเส้นนี้ให้ได้ 21.5 แบ่ง 21.5 เป็น 3 ส่วน จุดนี้วัดขึ้นไป 2 เซน ส่วนนี้แบ่งครึ่ง วัดเข้ามา 0.5 เซน โค้งหัวแขน เมย์ขอหมุนกระดาษค่ะ มาดูความยาวแขน วัดมามาร์กตำแหน่งศอก ความยาวแขน รอบข้อมือของเมย์14 เมย์บวกรวมไป8เซนได้22 ขีดออกไปข้างละ11เซน ได้22เซน ขีดเชื่อม ขีดเส้นศอก พับเส้นกลางแขน กลิ้งเส้น คลี่กระดาษออกมา ขีดตามรอยเส้นกลิ้ง โค้งหัวแขน ขีดเส้นฐานแขน ตรงนี้เป็นชิ้นหลัง ฝั่งนี้เป็นชิ้นหน้า ฝั่งชิ้นหน้าไม่วัดเข้ามา1เซน โค้งหัวแขนใหม่ ลบเส้นเดิมออกนะคะ ฝั่งชิ้นหน้า เมย์จะแบ่งเส้นฐานแขนเป็น4ส่วนเท่าๆกัน วัดนะคะว่าแต่ละส่วนที่เราแบ่งมาเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ขอเมย์วัดได้ที่ 8.25 เซน ตรงเส้นศอก เมย์วัดออกมา 8.25 เซนเหมือนกัน ทั้งชิ้นฝั่งหน้าและฝั่งหลัง ตรงข้อมือก็เหมือนกันค่ะ ทั้งหน้าและหลังวัดออกมา 8.25 เซน ขีดเส้น เส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นกลางแขนชิ้นหลัง เส้นนี้เราเรียกว่ากลางแขนชิ้นหน้า หรือกลางแขนฝั่งหน้านะ เมเอา 8.25 มาหาร 3 จะได้ 2.75 เอา 2.75 บวก 1.5 ได้ 4.25 เส้นกลางแขนตรงนี้กับเส้นกลางแขนชิ้นหน้าเป็นหลักนะคะ เราวัดจากเส้นกลางแขน มาทางฝั่งชิ้นหน้าที่ 4.25 ตรงนี้ก็ 4.25 ติ๊กไว้ก่อน ศอกนะคะ เราจะวัดแค่ 2.75 วัดเข้ามา 2.75 ค่ะ ข้อมือเมวัดที่ 4.25 วัดออกไปทางชิ้นหลังด้วยนะคะ ตรงข้อมือนะ ตรงชิ้นหลังตรงนี้เมวัดลงมาที่ 1 เซน ตรงเส้นฐานแขนตรงนี้เมวัดมา 1 เซนค่ะ เมเอาไม้บรรทัดโค้งโค้งสะโพกค่ะ ขีดเส้น ขีดเส้นผ่าน 3 จุดนะคะ มาดูว่าจุดนี้สูงแค่ไหน เราจะขีด ให้มันเสมอกันค่ะ 2 เส้นนี้ เมพับเส้นกลางแขนของฝั่งชิ้นหลัง ก๊อปหัวแขนชิ้นหลัง คลี่ออกมา โค้งวงแขนใหม่ แต่งเส้นตรงนี้ใหม่นะคะ มาดูข้อมือค่ะ เมวัดจากจุดที่เราวัดลงมา 1 เซนนะคะ ผ่านจุดเส้นกลางแขนชิ้นหน้าค่ะ แล้วขีดยาวไปเลย แล้วก็แพทเทิร์น ชิ้นเล็ก ตัดแพทเทิร์นแขนชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นเล็กเมกลิ้งก๊อปออกมานะ เอากระดาษมาเสริมไว้ค่ะ แล้วก็แต่งตามเส้นกลิ้ง ตัดออกมาให้เรียบร้อย ได้แบบนี้ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ เอาชิ้นเล็กมา เอาเศษกระดาษมาต่อ วัดจากความยาวของแขนเสื้อลงมาอีก 1.5 นิ้ว พับความยาวแขนเสื้อ ตัดกระดาษส่วนเกินออก ชิ้นใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ วัดลงมา 1.5 นิ้ว พับความยาวของแขนเสื้อขึ้นไปตรงปลายแขนนะ ตัดกระดาษส่วนเกินออก แพทเทิร์นของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสื้อคลุมของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราเฉพาะแพทเทิร์นก่อนนะ ใครงงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เราไปตัดเย็บเสื้อคลุมตัวนี้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ